เนี่ยเอาลูกขึ้นไปมีมีอ่ะ เออ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ The Life รอบรู้รอบโลกค่ะ รายการดีๆนะคะ ที่จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยรู้เรื่องราวต่างๆ มากมายเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่ในบรรยากาศช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะโหบรรยากาศสบายมากเลยค่ะวันนี้ อย่างที่ท่านผู้ชมทราบไปแล้วนะคะ ว่าเราเนี่ยได้เสนอปรัชญาไปแล้ว สาม สัปดาห์ด้วยกันนะคะ ก็คือปรัชญาสารัตถานิยมนะคะปรัชญาปรัชญานิรันดรนิยมนะคะ แล้วก็ปรัชญาพิพัฒนาการนิยมนั่นเองค่ะ และสัปดาห์นี้ค่ะ เราก็มีปรัชญาอีกหนึ่งปรัชญาค่ะ มามอบความรู้ให้กับท่านผู้ชมนะคะ ก็คือปรัชญาอัตถิภาวะนิยมค่ะ อยากรู้หรือเปล่าคะว่าปรัชญานี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไร มีที่มาอย่างไรและมีแนวคิดอย่างไร เรามีผู้มาให้คำตอบกับเราค่ะกับศาสตราจารย์สองท่านที่อยู่ทางด้านโน้นไปพบกับท่านกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวยามิระเจมาโซนะคะ
ดังๆ
และดิฉันนางสาวพิณภาสายสมุทรค่ะ
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปรัชญาอัตถิภาวะนิยมนะคะอ่า ปรัชญาเนี้จะมีแนวคิดยังไงก็เราก็เชิญมา ให้ผู้เชี่ยวชาญคนนี้ได้อธิบายเลยค่ะ
ค่ะ ปรัชญาการศึกษาอัตถิภาวะนิยมนะคะ หมายถึงความเป็นอยู่เป็นปรัชญาที่มุ่งส่งเสริม สร้างให้มนุษย์มีเสรีภาพในการเลือกและรู้จักใช้เสรีภาพในการ เลือกอย่างมีความรับผิดชอบในตัวเอง ผู้เรียนจะได้รับ การปลูกฝังให้ตระหนักในคุณค่าของสังคม เรียนรู้วิธีการทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมาย โดยปรัชญานี้มีแนวคิดพื้นฐานคือจะถือว่ามนุษย์ย่อมเป็นตัวของตัวเอง มีสิทธิเสรีภาพที่จะทำ พูด คิดได้ตามประสงค์ และมีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง หลักการสำคัญของปรัชญานี้ก็คือ หนึ่ง การศึกษาจะต้องทำหน้าที่สร้างมนุษย์ให้เป็นตัวของตัวเอง สอง โรงเรียนควรเน้นเรื่องศีลธรรมและจริยธรรมค่ะ
คือว่าสรุปง่ายๆได้เลยว่าปรัชญาเนี้ย คือจะสอนให้คนเราเนี่ยใช้ชีวิตในสังคมได้ดีใช่ไหมคะแล้วก็ให้มีความรับผิดชอบในตัวเองใช่ไหมคะอ่าค่ะสำหรับปรัชญานี้นะคะก็ได้จบแค่นี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาสาระเกี่ยวกับปรัชญาอัตถิภาวะนิยมนะคะซึ่งมีหลักการสำคัญก็คือมนุษย์นะคะย่อมเป็นตัวของตัวเองค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการของเรานะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ